สวัสดีจ้า ช่วงนี้ฝนตกดูดูเนาะจ้ะ ก็ดีอย่างบ่ต้องรดต้นไม้เนาะจ้ะ ตอนนี้ผักแปลงแรกก็ได้กิน เก็บดูคักจ้ะ ผักช่วงนี้ถูกฝนงามงามเด้อจ้ะ ผักสลัดก็ตัดได้เทิงกอเนาะจ้ะ ตอนนี้เริ่มมีปลูกหลายแล้วเนาะจ้ะ ตอนนี้กอน้อยๆอยู่แต่ว่าก็พอตัดได้แล้วจ้ะ นี่จ้ะงามอยู่ บ่ค่อยถูกตัวทากกินเนาะจ้ะ ต้นมะเขือเทศก็เริ่มใหญ่เริ่มป่งยอดแล้วเนาะจ้ะ ต้องพันกับเชือก พอดีปลูกต้นข้างๆนี่ เพิ่มอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ต้องผูกกับเสาจ้ะ สีเขียวงามคักจ้ะ เริ่มมีดอกแล้วจ้ะ ดอกดกดีอยู่ อันนี้พันธุ์ลูกใหญ่เนาะจ้ะ คันเราใช้แบบเชือกเราก็พันไปเลยจ้ะ สะดวกดีบ่ต้องมาผูกดู๋ๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวพาเก็บผักแปลงเก่านี่เนาะจ้ะ แปลงแรก แปลงนี้ได้กินเรื่อยๆจ้ะ มีผักชีหอมคะน้า แล้วก็มื้อนี้สิพาเก็บกวางตุ้งนะจ๊ะ กวางตุ้งแถวหนึ่ง ผักชีหอมคุ้มนึกว่าสิบ่ได้ผลจ้ะ ต้นใหญ่เติบอยู่จ้ะ ใหญ่กว่าตรงที่ตั้งใจปลูกอย่างดีเนาะ บ่ค่อยถูกโตทากกินหลายคือตรงที่แบบจุดปลูกตั้งใจไว้ กอใหญ่อยู่จ้ะ แค่กอเดียวก็พอกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวเอาไปลวกไปนึ่งกินกับอาหารอย่างอื่นเนาะจ้ะ ผักสลัดตัดไปแล้วเอาต้นใหม่มาปลูกแทนเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบนี้เราจั่งสิได้กินมีผักกินเรื่อยๆเนาะจ้ะ พอดีผักแปลงนี้ถอนกระเทียมไปนะจ๊ะ ก็เลยสิมีแปลงว่างได้ปลูกเพิ่มเนาะจ้ะ ถ้าแปลงว่างปุ๊บเราก็ต้องเอาผักที่เตรียมไว้มาฟ้าวปลูกเนาะจ้ะ ถ้าเกิดเราอยากได้มีผักได้กินตลอดฤดูเนาะจ้ะ เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาปลูกกันเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า พอดีมีแปลงว่างเนาะจ้ะ ก็เลยสิได้ปลูกผักต่อจ้ะ ว่าสิเอาลงแปลงเนาะจ้ะ มีถั่วสีม่วง แล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศพันธุ์เป็นพวงน้อยๆลูกน้อยๆนะจ๊ะ เขาเอิ้น cherry tomato นะจ๊ะ พันธุ์ลูกใหญ่ปลูกไปแล้ว ตอนนี้ปลูกพันธุ์ลูกน้อย แล้วก็มีกะเพราจ้ะ มีกะเพรา แล้วก็มีโหระพานำจ้ะ โหระพาเด็ดไปกินแล้ว <laughs> โอเค มาปลูกนำกันเลยนะจ๊ะ พอดีสิปลูกมะเขือเทศ เดี๋ยวสิเฮ็ดที่เขาเลื่อยก่อนนะจ๊ะ ที่ให้เลื่อยเป็นขึ้นข้างก่อน แล้วก็ว่ามันสิมีเหลือพื้นที่เหลือ ว่าสิเอาคะน้าปลูกลงไป แต่ว่าไอ้พวกไอ้แมลงหลายหลายจ้ะ บ่ฮู้ว่าสิรอดแมลงบ่ ปกติอันปลูกคะน้าได้กินต้องคุ้มจ้ะ เดี๋ยวสิเฮ็ดข้างก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวสิถอนคะน้าจากแปลงนี้ไปปลูกเพิ่มตรงที่ว่าง แปลงใหม่นำเนาะจ้ะ คิดว่าส่ำนี้พอแล้วจ้ะ ก่อนสิปลูกเดี๋ยวเติมคอมโพสต์อีกสักนิดหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ซ่อยอุ้มน้ำ อุ้มความชุ่มชื้น แล้วก็พวกสารอาหารเนาะจ้ะ เดี๋ยวมาเริ่มจากปลูกเขือเทศ มะเขือเทศที่เป็น cherry tomato เนาะ เขือเทศเราก็ปลูกตรงที่เราผูกเชือกไว้เนาะจ้ะ พอใหญ่ขึ้นมาก็สิได้พันกับเชือกไปเลย ก็สะดวกเนาะจ้ะ บ่ต้องมาคอยมัดเรื่อยๆ อันนี้เป็นพันธุ์ cherry tomato ลูกสีเหลืองจ้ะ ซิมแล้วจ้ะ มักว่ารสชาติดีเนาะจ้ะ เราก็เลือกเอาที่เรารสชาติดีเอามาปลูก ใส่ปุ๋ยก้นหลุม แล้วก็รดน้ำซะก่อนเนาะจ้ะ จั่งค่อยปลูก ไปพ้อข้อมูลมาแต่โดนแล้วล่ะจ้ะ นายหนึ่งแกบอกว่าใส่ปุ๋ยก้นหลุมสิให้ลูกดกดีเนาะจ้ะ ก็มี fish blood and bone meal แล้วปุ๋ยขี้ไก่เนาะจ้ะ แต่ว่าตอนหลังๆมาก็เฮ็ดปุ๋ยเอาเอง ก็ใส่แค่ผงไข่นะจ๊ะ แล้วก็ Organic Extra แล้วก็เฮ็ดปุ๋ยน้ำ ลองเบิ่งแล้วก็ดกคือเก่าจ้ะ แต่ว่าปุ๋ยน้ำนี่ต้องระวังว่าอย่าสิหดดู๋ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพื้นชื้นตลอด ลางเทื่อก็เป็นโรคนำจ้ะ มุมนี้สิปลูกถั่วสีม่วงเนาะจ้ะก็ให้เลื้อยค้างขึ้นไป ค้างนี่เฮ็ดไว้ ปีนี้บ่แม่นปีที่สองเข้าปีที่สามแล้วจ้ะ ยังแข็งแรงดีอยู่จ้ะ ถั่วสีม่วงพันธุ์นี้ปลูกง่ายง่ายจ้ะ ลูกแบนๆต้องฟ้าวเก็บตอนลูกอ่อนๆอยู่ถ้าบ่ฟ้าวเก็บแล้วลูกมันสิเป็นใยแล้วก็สิบ่ค่อยแซ่บปานใดต้องเก็บตอนอ่อนๆอยู่ อีกแถวสิปลูกเป็นกะเพราเนาะจ้ะ เขาว่าถ้าปลูก เขือเทศกับผักพวกตระกูลบาซิลก็ มี ผักอีตู่หรือว่าแมงลักหรือว่าโหระพาหรือว่ากะเพราเนาะจ้ะ เขาบอกว่าเฮ็ดให้เพิ่มรสชาติของมะเขือเทศดีขึ้นแล้วก็เป็นผักที่มักน้ำคือกันพะนะจ้ะก็สิเลยลองเบิ่งเนาะจ้ะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำซะก่อนเนาะจ้ะ จั่งสิถม
ปลูกกะเพราบ่ค่อยได้ปลูกกะเพรา มีแต่หว่านๆเนาะจ้ะ อยู่เมืองไทยปลูกง่ายง่าย ก็เลยบ่ค่อยใส่ใจ บ่ค่อยสนใจเรื่องปลูกกะเพราปานใด ปีนี้เป็นปีแรกที่แบบเอาจริงเอาจังแหน่จักหน่อย ขอให้รอด <laughs> ขอ
มีพื้นที่เหลืออีกสามแถวนะจ๊ะ สิปลูกคะน้า แล้วก็ระหว่างคะน้าก็สิเพาะเมล็ดนำจ้ะ เพาะคะน้าคิดว่าได้แค่ 30 มื้อก็ตัดได้กิน ลางเทื่อเร็วกว่านั้นจ้ะ ถ้าเกิดฝนตกดู๋ๆ ตกแฮงๆเนาะ แป๊บเดียวก็ได้กินจ้ะ แล้วก็สิ พอคะน้า ตัดคะน้าไปกินแล้ว ก็สิ พวกผักที่โรยเมล็ดเนาะจ้ะ หว่านเมล็ดก็สิได้โผล่ขึ้นมาก็สิได้กิน ที่ว่าแป๊บเดียวได้กินนี่ บ่รอให้เป็นดอก แค่เก็บตัดกินใบเนาะจ้ะ มีรุ่นใหญ่ที่ปลูกคลุมไว้ ต้นใหญ่ใหญ่งามงามจ้ะ เดี๋ยวสิ อยู่ข้างๆ อันนั้นก็รอให้เป็นดอกถึงสิตัดเนาะจ้ะ อันนี้ใช้เวลาโดนอยู่ แต่ว่าอันนี้สิปลูกกินใบ แป๊บเดียวก็ได้กินจ้ะ หว่านเม็ดระหว่างแถว ก็เรียบร้อยจ้ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาชมด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อจ้า ไผมักปลูกผักเนาะจ้ะ ปลูกผักมีเฮ็ดเรื่อยๆ แล้วก็เฮ็ดให้เพลินๆเนาะจ้ะ แต่ว่าก็อย่าสิเฮ็ดหักโหมเกินไป เพราะว่าลางเทื่อก็เฮ็ดให้เมื่อย แล้วก็ปวดหลังได้ ส่ำนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้ มื้อลุนมาพ้อกันใหม่ หวัดดีจ้า